ศาลย่านาค ทำไมถึงต้องเป็นอาจารย์ ทำไมถึงต้องไปบูรณะ
ผมไม่ได้ไปบูรณะเขาหรอกก่อนนี่จะหนักอุ้มเด็กใช่ไหมทีนี้กิ่งตะเคียนมันหล่นมาหักฟาดลูกหล่นมาแตกพอเจ้าแดงเนี่ยมันชำรุดไปปุ๊บเนี่ยนะมันเหมือนคนมันหายไปหมดคนเคยไปกราบไหว้บูชาเงี้ยสิบหกหวยออกสิบห้านี่ก็คือคนจะแน่นต้องไปขอหวยกันอะไรกันพอแตกได้ทีนี้เขาจะไปให้คนปั้นพอเอาไปที่ไหนพอบอกลูกย่านาคปุ๊บเขาไล่เลย โอ้ไม่เอาอย่าอย่าเข้าบ้านนะห้ามเข้าบ้านนะจนกระทั่งเขาไปหาคนทรงคนหนึ่งให้มาทิศนี้ทิศนี้ทิศนี้มีอาจารย์ที่จะทำได้ อยู่ใกล้ๆวัดนี่พระนำมาหาผมพระนำมาสี่รูปไปด้วยนะสี่รูปคนกลัวแล้วว่าต้องมาสวดผีแหละผมบอกนิมนต์ครับที่นี่ไม่ถือพระมาบ้านดีพอมาถึงปุ๊บเขาก็ใส่ไอ้ถุงปูนไอ้เป็นถุงกระดาษถุงปูนซีเมนต์อะหิ้วมาถึงเขาบอกของมันแตกแล้วบอก มันเป็นลูกย่านาคไม่เป็นไรไม่เป็นไรแตกก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเอามายุบใหม่ดินเก่าแล้วมันไม่มียางเดี๋ยวผมเอาดินใหม่เนี่ยผสมเข้าไปพอเขาเอามาปุ๊บผมก็ฉีกถุงออกไปอู้หูกระดูกเต็มเลย อืม